สวัสดีครับ น้องคุณวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเล่นอะไรกัน
ไปเจอสกูตเตอร์ครับ
วันนี้เรามีสกูตเตอร์ของ xiaomi นะมาเล่นให้น้องๆดูกัน ก่อนจะไปเล่นกันนะครับน้องๆต้องใส่ที่กันเข่ากับที่กันศอกก่อนนะ เดี๋ยวแม่ๆต้องใส่หมวกให้นะคุณด้วยนะครับใช่ไหม เราต้องใส่หมวกกันก่อนนะ พร้อมยังครับเอาพร้อมแล้ว เอาไปเลย let's go
มาเจ๊กระเทอะ
ไปตรงไหนครับ ไปครับโอ้ยมีนกด้วย
บิ๊กบัมปก ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูทางด้วยครับ โชว์การยกขาให้เพื่อนๆดูหน่อยครับอ๋อยกขาวางบนสกูตเตอร์สิ ว้าว ลุกเองลุกเองลุกเองเห็นไหม
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ใส่ที่กันเข่าล้มแล้วไม่เจ็บเลยเห็นไหม
ได้ปะ หนึ่งสองอึ๊บเก่งมากปัดมือ
ปัดมือปัดมือ ปัดกางเกงหน่อยเอาไปต่อ
ไป
เล่นทางวิบากไหม มาได้มาเนี่ยใส่สกูตเตอร์ตามแม่ไปเนี่ยมันมีทางเลี้ยวเยอะเลยนะ
ไถๆมา ตามแม่มา อย่างนี้จะได้ไม่เมื่อยเราจะได้ไม่เมื่อย ตามแม่มานะ
ไปได้เลยครับ ค่อยๆไปนะ เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะ ได้ไหมมาค่อยๆมา ค่อยๆมา ค่อยๆมา
เอาจากสาวตัวครับ
ค่อยๆมานะ ตรงนี้มีทางเลี้ยวนะ พักเหนื่อยพักกินน้ำก่อนครับ
เดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณด้วยครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว